ดีเจอ้อมค่ะ คุณอยู่กับอ้อมนะคะกับ EFM ค่ะ แล้วก็ต้องบอกว่าวันนี้การจราจรอาจจะติดขัดสักนิดนึงเมื่อกี้แวะเข้าไปดู ใน X นะคะ ก็เห็นบอกว่าบางนาตรงกิ่งแก้ว ฝนลงตอนนั้นน้ำขังท่วมตึง แล้ววันนี้วันอะไร
วันศุกร์
happy โอ้โหสงสารเลยอะเอาเป็นว่าวางแผนการเดินทางนิดนึงนะคะเขาบอกให้ระวัง2จุด เพราะว่าอย่างราชมัง วันนี้มี GOT7 คือ ลำพังน้องๆที่ไปดู GOT พี่ๆน้องๆเพื่อนๆที่ไปดู GOT ก็ลุ้นฝนตกกันอยู่แล้ว ยังต้องลุ้นอีกว่าบัตรเข้าอ่ะบัตรที่ระลึกที่แรกจะได้มีรูปใครหรือเปล่า
อืม
และก็บางคนก็เห็นใน Twitter นะ
อืมพอออกมาแล้ว
ออกมาแล้วก็หมายถึงว่าออกไปแล้วเดี๋ยวกลับเข้าไปใหม่
อืม
สแตมป์นะก็ใครที่สแตมป์ตายางก็อย่าให้เลอะนะคะ
อืม
แลบไว้หน่อยหนึ่งเพราะว่าถ้าเลอะแล้วเดี๋ยวเขากลับไปลำบากเอาใจช่วย
ถูกครับ
ขอให้การจราจรแถวนั้นเขาเรียกได้ว่า ไหลได้ก็แล้วกันนะพี่กวงนะ
ต้องถูกต้อง
คือจะบอกว่าไม่ติดมันเป็นไปไม่ได้คนเท่านั้นนะมันต้องติด แต่ขอให้มันไหลได้ และเมื่อคุณจะต้องใช้รถสาธารณะ ขอให้คุณเจอคนที่ใจดีคิดราคาและบริการคุ้มค่า ตามนึกออกปะ
อือฮึ
ตามที่ควรจะเป็นน่ะ
ใช่
ไม่ใช่ฟันเอาโหกเลยอะ
อืม
ถึงจุดหนึ่ง400อย่างเงี้ย
ไม่ใช่ว่าเห็นเราต้องออกไม่มีทางเลือก
โดนมาแล้วใครเคยไปดูคอนเสิร์ต
อืมอืม อา
มอไซค์แท็กซี่เนี่ย
อือฮึ
เจอคันที่มีทั้งมีน่ารัก แล้วก็ไม่น่ารัก
อืม
มันก็มีชีวิตมันก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ บางวันมันก็ดี บางวันก็ไม่ดีสถานการณ์โจทย์มันเหมือนกันน่ะ เราเดินทางไปดูคอนเสิร์ตที่เดียวกันเลยนะ
ครับ
บางวันเราก็เจอรถที่ดี
อืมใช่
บางวันเราก็เจอรถที่ไม่ดี
อืม
มันไม่มีอะไรแน่นอน 026658373 ไม่ใช่พุททอล์ก โทรมาตอนนี้มา talk กับตรงนี้เลย สั้นๆค่ะ มาแค่เล่าให้ฟังก็พอว่าวันนี้เรื่องของคุณเป็นยังไง ทั้งอาทิตย์เรื่องของคุณเป็นยังไง หรือคุณจะบอกเลยว่า quarter ที่ผ่านมาในชีวิตคุณเป็นยังไงอ่ะถ้าเรารู้สึกว่ามันจะดีอ่ะเราต้องการกำลังใจเราบอกกันได้คุณผู้ฟังแอปพลิเคชัน
อืม
A-Time ฟังฟินลองบอกมานะคะ ช่วงเวลาแบบนี้ที่เราจะพูดคุยกัน นิดๆหน่อยๆไม่ได้คุยกันเล่ายาว เวลาไม่เยอะ ต้องเปิดเพลงเพียบ
อังคารคลุมโปง X
สนับสนุนโดย น้ำจิ้มปิ้งย่างสุกี้ชาบู พันท้าย อร่อยครบ จบในขวดเดียว และไอเฮิร์บยาอมสมุนไพรบรรเทาอาการไอ ขับเสมหะ
โอ้มีเรื่องของที่คุณผู้ฟังที่บอกเป็นเรื่องจริงระทึกจากแอปหาคู่ แอปหาคู่จะเกี่ยวอะไรกับอังคารคลุมโปง อังคารที่ผ่านมาเขามีเรื่องมาเล่ากัน เพราะฉะนั้นฟังย้อนหลังได้เลยนะคะ ตั้งแต่2 ทุ่มถึง4 ทุ่มเนี่ยฟังจริง แต่จะฟังย้อนหลังฟังตอนไหนก็ได้ ฟังไปพร้อม ๆ กันกับ ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์น้ำจิ้มปิ้งย่างสุกี้ชาบู พันท้ายอร่อยคำไหนคำนั้น ถ้าไอต้องไอเฮิร์บยาอมสมุนไพรบรรเทาไอ ขับเสมหะ ช่วยชุ่มคอไอเมื่อไหร่ต้องไอเฮิร์บค่ะ
อังคารคลุมโปง X.